เรื่อยๆอย่างเงี้ยแหละครับ
คือเหมือนช่วงเนี้ยเพลงพี่บอกว่าเออได้ออกมาทำงานแบบคือเหมือนเหมือนมันเริ่มกลับมาปกติเริ่มมาทำงาน
ใช่
เริ่มมาเจอผู้คนมากมาย
เริ่มอะไรเงี้ยแล้วเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย
ก็ยังงงๆบ้างนะเพราะมันไม่เจอคนมานานมันก็แบบเราก็ปรับไปเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่พอเออกลับมาถ่ายเยอะช่วงหลังอะไรเงี้ยก็
อ่า
เริ่มออกจากบ้านมากขึ้นก็
ระแวงของเรามันยังมีอยู่ไหมเพราะว่าช่วงว่าวงการบันเทิงมันก็ไม่ได้นิ่งอ่ะ
ผมแบบยอมรับสภาพได้แล้วว่ามันก็ต้องอยู่อย่างเงี้ยแต่ก่อนก็จะแบบนอยๆนิดนึงจะแบบ
อืม
จะดีเหรอวะที่เราจะต้องเจอกันเยอะๆแล้วเราจะถอดหน้ากากอยู่ด้วยกันมันจะโอเคใช่ไหมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็สุดท้ายมันก็
อ่า อ่า
ถ้าเราไม่ปรับตัวเราก็อยู่ในในโลกแบบว่ายุคใหม่ไม่ได้ ก็เลยรู้สึกว่าก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละถ้าเป็นก็เป็น
เออ
ช่างมันเถอะนึกออกปะคือหมายถึงว่าเราหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วอะเราแค่ ดูแลตัวเองให้ดีที่สุดที่จะเป็นไปได้
เราทำงานเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ก็เรียกว่าการเอ่อเคยใช้การระมัดระวังตัวแทนอะไรอย่างนี้
ใช่ก็พยายามเรียกว่าดูแลตัวเองอ่ะเราก็ต้องไม่ไปเสี่ยงมาก ก็รับผิดชอบต่อสังคมแหละถ้าเราอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงก็เราก็จะแจ้ง
แล้วที่ว่าที่สดใสขึ้นเนี่ยเพราะว่าหัวใจเราสดใสด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ผมก็ก็เป็นอย่างนี้นะผมก็สดใสดีอยู่แล้วก็อย่างนี้เรื่อยๆ
เออ เออต้องเอาพูดพี่พี่พูดย้อนไปก่อนดีกว่าคือก่อนหน้านี้ก็อ่ะที่พีชบอกมาบอกว่าเออเขาเรียกว่าความรักเออความรักอันนี้ไปอะไรเงี้ยหลายคนก็บอกว่าเหมือนมาให้กำลังใจเราว่าแบบว่าเฮ้ยอยากให้แบบอยากให้เราสดใสด้วยความรักขึ้นอีกอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
สาเหตุที่แบบ
โอ้ยรุ่นนี้ผ่านมาเยอะแล้วสดใส
เออ เขาบอกว่าเธอเป็นคนที่แบบว่ารู้สึกว่า
ครับ
move on ตัวเองเร็วมาก
หัวใจเป็นใยเหล็ก
เออ
<laughs>
คือเราว่ามีประสบการณ์มาเยอะกับเรื่องความรัก
เออ
ก็เยอะนะใช่
อืม
แต่ผมว่าก็เหมือนทุกคนแหละทุกคนก็มีประสบการณ์ก็เราก็เข้มแข็งขึ้นดี
ค่ะ
แบบ
แล้วตอนนี้มีคนคุยไหมคะ
ไม่ทำยังไงเลยฮะอยู่ไปเฉยๆเดี๋ยวมันก็ดีเอง
อ่า
ก็ปกติอะผมว่ามันก็เหมือนทุกๆเรื่องอะเวลาเราแบบ
อืม
เวลาเราผ่านไปได้มันก็โอเค
จริงๆเราเคยพึ่งเรื่องดวงเรื่องอะไรอย่างงี้ไหมพี่แบบอยากรู้ดวงเราไม่เคยฮะ
ไม่เคยเลยใช่
ไม่โอ้ไม่เคยดูเรื่องเรื่องความรักเรื่องอะไรอย่างนี้เลยนะแบบ
มันหลายคนเขาจะแบบเอ้ยอยาก
กลัวถ้าดูแล้วไม่ดีแน่นอยเหมือนกันนะ นึกออกปะคือแบบถ้าดูแล้วเขาแบบเฮ้ย คุณจะไม่เจอความรักอีกนานไม่ไม่โอเค
อ่าแสดงว่าเราก็แอบกลัวกลัว
บางทีเขาอาจจะบอกกันว่าเดี๋ยวจะไปเจอความรักช่วงนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้กะเวลาถูกไง
เออใช่
ผมว่ามันก็เรา อย่าไปแบบคือผมว่าพอรู้เรื่องดวงมากบางคนก็จะแบบ ไม่ได้ปล่อยตัวเองเป็นอิสระ
อืม
ว่าเราก็ไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยผมว่ายึดติดกับอะไรมากไปมันก็อาจจะไม่ดี
อาจจะยึดติดกับยึดติดกับ
ก็เลยกลัวตัวเองว่าดูน่าจะเป็นคนแบบนั้น
อ่า
ก็เลยแบบว่าตัดปัญหาดีกว่าเดี๋ยวไม่รู้
คือกลัวคำตอบ
จากตรงนี้ขออีกภาพหนึ่งนะครับนักแสดงทุกท่านเชิญที่พักผ่อนนิดนึงเราเชิญฝนกลับบ้านไปแล้วนะคะ
ถ้าอย่างอย่างหลักครั้งใหม่อย่างเงี้ยถ้าเราจะมีเรามองไว้ว่ายังไงบ้างคะพี่
ไม่มองอะไรเลย
แล้วก็บรรดาซอมบี้ก็จะมาถ่าย
ก็คือมาก็
ว่าเออ
รูปพร้อมกันกับ
มา
ใช่
พี่ๆทุกคน
ก็จะดีก็ดีไม่ดีก็ไม่ดีอะผมว่ามันแบบ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวไป อันเชิญฝน
เลิกคาดหวังไปแล้วอะผมว่าคาดหวังไปไม่มีประโยชน์คือนึกออกไหมเวลาคาดหวังเนี่ย
พี่ฝนธนสุนทรไปแล้วครับ เชิญหน้ากระจกครับพี่ป๊อปเชิญ
ถ้า มันได้ตามที่เราคาดหวังเราก็จะแค่รู้สึกเฉยๆนึกออกปะคือเหมือนแบบพอเราไปคาดหวังเยอะเราก็ไป
อืม
รู้สึกว่าอ้าวมันก็ตาม
เขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนเหมือนยกเพดานมันมันสูงเกินไป
อืม
มันก็มันก็ไม่แฟร์กับทุกคน
ค่อยๆลุ้นดีกว่า
ใช่ ครับ
อ่ะ
ครับ
มีมีไหม
ไม่บอก
เออเลือกเปิดใจไหมล่ะเอาจริงๆเออ
ไม่บอกให้ไปตื่นเต้นเอง เรื่องนี้บอกไปเดี๋ยวบอกไปมันก็ไม่สนุกดิพี่มีไม่มีเนี่ย
เออก็รอ
แสดงว่ายังเลือกไม่ถูกใช่ไหมคะว่าคนไหนดี
ไม่บอก เก็บไว้บ้างมีเรื่องส่วนตัวบ้าง
เออ
ครับ
ก็คือให้ลุ้นไปก่อน
ให้ให้สนุกในการหาเอาแล้วกันมีก็มีไม่มี
จะได้ตามตามกันใช่ไหมเออ
เชิญครับถ่ายภาพคู่กันนะครับรวมกันด้านนี้เลย
เราเริ่มมองเรื่องอนาคตไว้ไหมเพราะว่าตอนนี้เราก็แบบใกล้เลขสามแล้วเนาะ
พี่ป๊อป
อีกปีเดียวก็เลขสามคือผมมองแค่ว่า
มา
มองแค่ว่า
เรียนเชิญพี่นพครับเรียนเชิญนักแสดงทุกท่านนะครับ
เราอยากทำงานอะไรมากกว่าเราอยากในอายุเท่านี้เท่านี้เราอยากเราอยาก ทำสิ่งไหนมากกว่าผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบเออมันไม่จำเป็นว่าชีวิตเรา จะต้องมีความรักถึงจะอยู่ได้นึกออกปะเดี๋ยวนี้หลายคนก็ไม่ได้แต่งงานก็เยอะแยะหลายๆคนก็อยู่ด้วยตัวเองคนเดียวก็ก็มีเป็นปกติอะผมว่ามันก็
มาให้ชื่นใจแล้วก็ไปแล้ว
ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอย่างเราเรามองไว้เอออย่างพอเลขสามแล้วเรามองอะไรในอนาคตของเราไว้บ้างอะชีวิตว่าอยากทำอะไรอยากอะไร
มีมีมีเราก็มีเป้าหมายของตัวเองแหละว่าแบบเออเราอยากทำงานได้ระดับไหนเราอยาก มีอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมอะไรเงี้ยก็มี แต่ขอไม่เล่าเหมือนกันเก็บไว้เป็นความลับบ้างเหมือนกัน
เอาไว้ตามตามงานหน้า
ให้เราดู
เอาไว้ค่อยเก็บไว้ถามรอบหน้า
เสร็จแล้วด้านในนะครับ
<laughs>
ถามตอนบ่ายได้ปะ
พี่พีช
อุบอิบไว้บ้างครับ
สาวๆหลายคนก็อยากจะรู้ว่าเออสเปคพี่เปลี่ยนไปไหมแบบอยากจะเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เรียนเชิญผู้กำกับของเราด้วยนะครับพี่คิมครับเรียนเชิญ
ผม ผมเป็นคนไม่เคยแบบว่าจะต้อง
พี่บอยต้องอยู่แล้วครับ
fix ว่าคนนี้หน้าตาเป็นแบบเนี้ย
พี่บอยนี่คือตัวพ่อของแผนกนะฮะ
ป่ะคือแบบว่ามัน ผมว่ามีสเปคไปแล้วมัน ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้อะไรอะ
ไม่ได้ตามตรงที่เราที่เราตั้งใจ
ใช่แล้วผมว่าเราไปเราไปจำกัดค่าคนด้วยแบบว่า
ไว้รูปลักษณ์ภายนอก
คุณค่าพื้นฐานที่เราอยากได้ไม่ได้แต่ละคนมีความแบบว่าดีในแบบของตัวเองแต่ละคนแตกต่างในแบบของตัวเองผมว่าเราเปิดใจเราก็จะเจออะไรที่แปลกใหม่
อืม ก็เน้นความเออเข้าหากันเข้ากันได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถ้าได้สเปคก็จะได้คนเดิมอ่ะเหมือนจะเป็นร่างสองร่างสามก๊อปปี้แปะไปเรื่อยๆแล้วแบบแล้วทำไมเลิกกันตั้งแต่แรก
อืม อ่า อ่า
สาวๆ ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ครับผม
สาวๆ ดี เอ็ม เข้ามาได้เลยไหมคะตอนนี้
ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้เล่น
อ่า
เออ โอเคเนาะเดี๋ยวให้ซับเหงื่อก่อนก็ได้ร้อน
ค่ะ ใช่ ร้อนมาก
เออหน้าผาก เอาปิดพัดลม
อ่ามาต่อ
แล้วก็ถ่าย
ครับ อ้าว โอเคครับ
เรียกถ่าย
เย่
หมด
เราจะไม่ถามเรื่องหนังเลยเหรอ ไม่ต้อง
ถามไปแล้วเมื่อกี้ไง
หน้าทำไปทีไงโอเคอ่ะอ่ะก็ยืนยันนิดนึงว่าตอนนี้ก็คือโสดสนิท
ก็เป็นอย่างเงี้ยก็สดก็ happy ดีก็มีความสุขทำงานอย่างเงี้ย
อืม happy กับความโสด
happy ดี
เออ ก็ลูกขอลุยงานก่อน
ไม่ได้เชิงว่าจะต้องเซตว่าลุยงานก่อนอะมีก็มีมีเดี๋ยวก็รู้เองอ่ะ
อ่ารอไปตอนบ่าย
รอกันบ่าย
ตอนบ่ายตอนบ่ายตอนบ่าย
เออ
ตอนบ่ายเดี๋ยวรูปได้
โอเคโอเคเอา
โอเคถ่าย
เอาเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
โอเคครับนะ
อ่ะหนู
อินเสิร์ตแป๊บนึง
หนูขอ insert นิดนึงแล้วเสร็จแล้วเรียบร้อย
ภาพนี้นะครับ
ได้เลยครับ
เลย
รวม
แม่ขอดูหน่อย
แล้วถ้าเรา